รักคือรักใช่ไหมที่ทำให้โลกใบนี้งดงามสดใสเป็นดังรุ้งบนฟ้าสีครามที่กลายเป็นความงดงามในเช้าวันใหม่ Is this love?
เออ แม่ยังไม่นอนเหรอครับ
ยังจ้ะ แล้ววันนี้ทำไมมากรุงเทพได้ล่ะ
คือ พอดีว่า ผมไปประชุมมาครับแม่แล้วก็เพิ่งเสร็จเนี่ยแหละครับ แม่คือ ขากลับแบบ ผมไปเจออันนี้มาฮะ ก็เลยซื้อมาให้แม่ครับ เมื่อก่อนผมเห็นแม่ติดกิ๊บบ่อยๆอะ ผมเห็นว่ามันสวยดีอะฮะ ก็เลยนึกถึงแม่ครับ
ขอบใจมากนะลูก
เดี๋ยวผมใส่ให้แม่เลยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวแม่เก็บไปไม่ได้ใช้อีกนะฮะ ขอโทษนะแม่ แม่ของผมนี่สวยที่สุดเลยนะครับ
ไหนแม่ยังไม่ทันเห็นเลยอ่ะ งั้นแม่ไปส่องกระจกก่อนนะ
โอ้ยแม่ไม่ต้องไปหรอกครับ กระจกบานไหนก็ส่องแม่ได้ไม่ชัดเจนเท่ากับแววตาที่ผมมองแม่ตอนนี้หรอกนะครับ แม่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ ผมอยากให้แม่รู้ว่า ผมรักแม่มากนะครับ แล้วผมก็อยากจะทำทุกอย่างเพื่อให้แม่มีความสุข
แม่ก็รักลูกที่สุดนะโดม แม่ไม่ได้ต้องการให้โดมทำอะไรให้แม่มากมาย แค่ขอให้ลูกยึดมั่นในคุณธรรม ที่แม่เฝ้าสอนมาโดยตลอด แค่นี้ แม่ก็ดีใจมากกว่าได้อะไรทั้งนั้น สมบัติก็ไม่มีค่า มากไปกว่าความดีที่ติดตัวเรา เข้าใจไหมลูก
ครับผม
เราจะเริ่มจากตรงไหนคะ
ตรงนี้แหละฮะ
ท่าทางตอนนี้ คุณจะรู้จักที่ดินที่นี่ ดีกว่าเจ้าของฟาร์มอย่างฉันอีกนะคะ ตอนที่อ้างว่าทำสารคดีเนี่ยคุณคงแอบสำรวจที่ดินของฉันจนพรุนไปหมดแล้ว แล้วเราจะไปยังไงคะ
จักรยานนู่นเนี่ยฮะ คันเบ้อเร่อมองไม่เห็นหรอกคุณ ฮะ เดี๋ยวลากมาดูให้เลยอ่ะดูใกล้ๆซะว่าใช่ไหมจักรยานนี่
เอ้า จักรยานมีที่นั่งเดียวอย่างนี้แล้วฉันจะไปยังไงล่ะคะ
ก็นั่งตักผมไง
นี่ฉันพูดจริงจังนะคะทำไมคุณไม่เอาจักรยานที่มันมีสองที่นั่งมา
มันมีอยู่แค่นี้จะให้ผมทำยังไงเนี่ยคุณ
แล้วฉันจะไปยังไงล่ะคะ
คุณก็นั่งบนบาร์เหล็กนี่ไง นี่คุณ ทำอย่างกับว่าคุณไม่เคยนั่งอยู่ระหว่างแขนของผมอย่างนั้นนะ หรือจะให้ผมเท้าความให้คุณดู เฮ้เฮ้ยังไม่ทันเท้าความเนี่ยดูเหมือนว่าภาพอดีตนี่นะฮะจะย้อนกลับมาเข้าสมองคุณเต็มไปหมดเลย สงสัยคุณจะเป็นเหตุการณ์ที่ประทับใจคุณมากๆเลยนะเนี่ย ฮะ
มันก็แค่ประสบการณ์ห่วยๆครั้งหนึ่งในชีวิตเท่านั้นละค่ะ
โอเค ไม่แน่นะฮะ วันนี้เนี่ย ไอเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นบททดสอบของคุณก็ได้ว่าเหตุการณ์นั้นมันห่วยจริงหรือเปล่า มานี่เลย มานั่งที่ของคุณเนี่ยผมจะพาคุณนั่ง time machine ย้อนกลับไปวันที่แสนหวานที่สุดของเราครับเชิญครับขึ้นนั่งเลยมา
ไม่ฉันไม่นั่ง
ไม่นั่งก็มาขับซะ ก็ดีเหมือนกันนะฮะ ผมจะได้นั่งอยู่ระหว่างแขนของคุณบ้าง ดีเลยผมจะรู้สึกว่าคุณกอดผมอยู่ตลอดเวลามันก็อบอุ่นดีเหมือนกันนี่ มาแล้วมาแล้วคุณมา
ไม่ ฉันไม่ขับ
เฮ้ย อะไรของคุณเนี่ยนั่งก็ไม่นั่งขับก็ไม่ขับ งั้นคุณเดินไปเองคนเดียวแล้วกันผมไม่เดินไปกับคุณนะ ตามมาเอง
ไอ้ นี่คุณเดี๋ยว รอก่อน ฉันไปด้วยก็ได้
มองอะไรก็ขึ้นดิ ไปดีตั้งแต่แรกก็หมดเรื่อง หรือคุณจะขับ
ไปเลยคุณ
โอ้ โหดุอ่ะไปครับ
Is this love นี่คือรัก ใช่หรือเปล่า ต้องเดินจับมือ
เดี๋ยวจับค่อยๆจับแน่นๆดิคุณ
หรือกอดกัน ทำแบบนั้นใช่ไหม
คุณอย่านะ
อย่าอะไรยังไม่ทำอะไรเลยคน
เมื่อฉันได้พบเธอ
ไม่ต้องกลัวโถ่เอ้ยเชื่อใจผมดิ
ฉันก็รู้ว่าเธอมีค่าแค่ไหน และมันช่างมีความหมายเพียงใด
ไม่ลงเหรอฮะ
เรื่องแบบนี้
หรืออยากอยู่ระหว่างแขนระหว่างขาผมไปนานๆเนี่ยฮะ
ใช่ไหมที่ทำให้โลกใบนี้งดงามสดใส
จะกลัวอะไรนักหนาคุณ
บนฟ้าสีครามที่กลายเป็นความงดงามในเช้าวันใหม่ Is this love?
พื้นที่ข้างหน้าที่คุณเห็นทั้งหมดนี้นะฮะ จะเป็นส่วนของสถานีอนุรักษ์พันธุ์พืชที่เราจะสร้างขึ้นมา โดยการที่เราจะนำพันธุ์พืชหายากในป่าเนี่ยนะฮะกลับมาเพาะในโรงชำของเราเพื่อขยายพันธุ์ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำกลับไปปลูกในป่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเพิ่มทรัพยากรธรรมชาตินะฮะ
ที่อนุรักษ์พันธุ์พืช ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาเป็นที่หลบซ่อนของหายากที่เอาออกมาจากป่า แล้วก็เอาไปขายให้พวกพ่อค้าที่ปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ
นี่คุณมิน คุณนี่คนหลอนมากเลยนะฮะที่ได้มองโลกในแง่ลบแบบนี้นะฮะ คุณมินครับ ถ้าคุณไม่ลองเสี่ยงเชื่อใจผมเนี่ย ผมคิดภาพไม่ออกเลยนะว่าโปรเจกต์ของเราจะเดินหน้าต่อไปยังไง
แล้วมันเป็นความผิดของฉันเหรอคะ ที่ถูกคุณหลอกจนทำให้ฉันไม่เชื่อใจ คุณอยากพิสูจน์ตัวเองนักไม่ใช่เหรอคะก็พิสูจน์สิคะ พิสูจน์จนกว่าฉันจะเชื่อว่าฉันจะไม่ถูกคุณหักหลังอีก
นี่คุณมินครับ ถ้าคุณตั้งกำแพงแน่นหนาอยู่แบบนี้เนี่ยต่อให้ผมทำดีแค่ไหนเนี่ยผมก็ไม่สามารถทะลุทะลวงหัวใจคุณไปได้หรอกฮะ ผมถามคุณจริงๆเหอะ ที่ผ่านมาเนี่ย ผมเคยปฏิเสธความผิดตัวเองทำสักครั้งไหมฮะ
แล้วไงคะ มันทำให้คนหน้าไม่อายอย่างคุณเป็นลูกผู้ชายขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
คุณมิน คุณเลิกพูดถากถางผมสักทีได้ไหมฮะ
ทำไมคะ ฉันจะพูด แค่เนี้ย มันไม่ทำให้คุณเจ็บเหมือนที่คุณทำให้ฉันเจ็บหรอกค่ะ
คุณมิน การที่คุณไม่ให้โอกาสผมเนี่ย มันไม่เท่าไหร่หรอกนะ แต่ไอการที่คุณไม่ให้โอกาสตัวเองเนี่ย มันน่ากลัวกว่าเลย คุณมินครับ คุณมองตาผมดีๆอีกสักครั้งได้ไหมครับ ว่ามันกำลังจะบอกอะไรคุณอยู่ มองมันด้วยหัวใจ ไม่ใช่มองด้วยสิ่งที่คุณกำลังสะกดจิตตัวเองอยู่
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
คุณมิน ผมจะไม่ยอมให้คุณหนีไปไหนอีกแล้วนะฮะ
ปล่อยนะ
ไม่ปล่อย
ฉันบอกให้ปล่อย
หยุดนะคุณมิน
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ผมบอกให้คุณหยุดก่อนไง
ปล่อยเดี๋ยวนี้โอ๊ย
ผมบอกให้หยุดไง
โอ๊ย
ไอ้คุณมิน
ปล่อย
ไอ้
ขออนุญาตเสนอตัวเอง ให้คุณพิจารณา
ไป แกกำลังดูถูกคุณมินอยู่นะรู้ไหม ไป
ฉันกับคุณโดม รู้สึกพิเศษกันมานานแล้วค่ะ
ไม่จำเป็นต้องบอกไอ้วิทย์มันว่าเรากำลังดูใจกันนี่ครับ
เขาจะได้เลิกคิดลมๆแล้งๆกับฉันสักที